มนุษย์อาศัยธรรมชาติเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต ธรรมชาติจึงเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตมนุษย์ มนุษย์กับธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน และไม่อาจแยกออกจากกันได้ ธรรมชาติคือผู้ให้กำเนิดมนุษย์ ให้อาหารหล่อเลี้ยงทั้งร่างกายและจิตใจของเรามาโดยตลอดด้วยความเมตตาจากธรรมชาติ ที่มอบผืนป่า ภูเขา ดิน น้ำ สัตว์ อากาศ และฤดูกาลต่างๆ ทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ก่อให้เกิดการรวมกลุ่มกัน เกิดชุมชนและสังคม มีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี และวิถีการดำเนินชีวิตที่หลากหลาย และทรงคุณค่า ธรรมชาติเป็นผู้ให้ที่ปราศจากเงื่อนไข ปราศจากการเรียกร้องสิ่งใดๆ เราจึงเรียนรู้ที่จะสำนึกและขอบคุณธรรมชาติ ผ่านทางขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม และวิถีการดำเนินชีวิตที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
Thailand Gastronomy Tourism นะครับเกิดขึ้นจากการที่เราพยายามจะคิดว่าประเทศไทยหลังจากโควิดเราควรจะทำอะไร เพราะว่าสถานการณ์ของโลกได้เปลี่ยนแปลงไปมาก เกิดทั้งเทคโนโลยี disruption แล้วก็เศรษฐกิจถดถอยของโลก สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ประเทศไทยจะต้องคิด เราก็กลับมาถามตัวเราเองว่า ประเทศไทยมีอะไรที่ดีกว่าประเทศอื่นเข้าบ้างในโลกนี้ เราก็พบว่าประเทศไทยเรามีธรรมชาติที่ดี เรามีภูเขาแม่น้ำ มีความหลากหลายทางชีวภาพที่ดี ประเทศไทยของเรามีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่ทุกคนประทับใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัธยาศัยการต้อนรับ รอยยิ้มด้วยแววตาของคนไทย เป็นสิ่งที่มีค่ามาก วันนี้ประเทศไทยของเรามีปัญหาที่สำคัญอยู่สองเรื่อง คือปัญหาความยากจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรในชนบทที่อยู่ในบ้านเมืองของเรา ความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบท คนจนกับคนรวย คนที่ได้รับการศึกษามากกับคนที่ไม่ได้รับการศึกษาเลย เมื่อเรานำสิ่งนี้แนวคิดอันนี้เข้ามาใช้ประโยชน์ เราก็ลงไปทำงาน แล้วก็ทำโครงการที่เรียกว่า ESAN Gastronomy นั่นก็คือเราทดลองทำที่ภาคอีสานก่อน เริ่มต้นที่จังหวัดสกลนคร เราก็เข้าไปดูตามแนวคิดของเราก็คือธรรมชาติที่สกลนครเป็นอย่างไร สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามองเห็น แล้วก็ค้นพบถึงหัตถกรรมอาหารในพื้นถิ่นที่ได้ทำมายาวนานมาก ทำให้เรา นำขึ้นมาทบทวน และก็ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีขั้นสูง เข้าไปตรวจสอบเพื่อที่จะสร้างมาตรฐานและยกระดับคุณภาพให้สูงขึ้น
โครงการ ESAN Gastronomy นะคะเป็นโครงการที่ไปหยิบเอาวัตถุดิบจากโครงการที่เกษตรกรได้เข้าร่วมกับเราก็คือโครงการสกลนครโมเดลที่เราได้ทำมาเมื่อสองปีที่ผ่านมานะคะ เมื่อเรานำเอาวัตถุดิบจากชาวบ้านนะคะที่มีคุณภาพมีมาตรฐานนำมาแปรรูปเป็นเมนูอาหารต่างๆ สามสิบ เมนูโดยเชฟที่มีความสามารถและมีชื่อเสียงมาสร้างเป็นเมนูอาหารต่างๆทำให้รายได้เกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่เกษตรกรผู้ทำผลผลิตตั้งต้นมาจนถึงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ร้านอาหารต่างๆจากกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำมาจนกระทั่งการแปรรูปในระดับปลายน้ำก็ทำให้สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นกับคนสกลนครโดยเฉพาะอย่างยิ่งรายได้นี้เป็นรายได้ที่ส่งตรงไปยังเกษตรกรในพื้นที่ของเราค่ะ
ESAN Gastronomy Tourism นำวัตถุดิบหลักอันทรงคุณค่าของจังหวัดสกลนคร มาปรับปรุงและพัฒนาสูตรอาหาร สามสิบ เมนู เพื่อยกระดับอาหารพื้นถิ่นอีสานสู่การสร้างมาตรฐานระดับสากล ยี่สิบ เมนูอาหารพื้นถิ่นอีสานสู่สากล ปอเปี๊ยะลาบปลาดุก แตงโมปลาช่อนข้าวเหนียวมูน กุ้งย่างข้าวจี่ เกี๊ยวกรอบชีสหอยพื้นถิ่น เนื้อเปื้อนฝุ่น ก้อยขม ก้อยหอยปากกว้างไหลบัว ยำสมุนไพรกระบบและปลาขาวกรอบ สลัดเวียดนาม ซั่วไก่ แกงหวายใส่ซี่โครงอ่อนหมู แกงอ่อมเนื้อ ข้าวผัดวานอนเม็ดบัว ข้าวปุ้นน้ำยากบ หมกเห็ดพื้นถิ่นตามฤดูกาล ข้าวกะยาคู ไอศกรีมหมักเม่า ข้าวเม่ากล้วยหอมทอด น้ำหมักเม่า กระชายน้ำผึ้งมะนาว สิบเมนูสุขภาพ หมกปลาตัวเล็กใส่ใบยอ ลาบปลาดุก ต้มกบ ต้มอึ่ง ใส่ยอดส้มป่อย ป่นเห็ดตามฤดูกาล ปิ้งปลาตามฤดูกาล แจ่วข่า ผักสดและไข่ต้ม อ่อมน้องวัว ซุปบักมี่ ซุปขนุนอ่อน อ่อมยอดมะรุมใส่ปลาช่อน กล้วยปิ้ง ราดถั่วคั่ว งาคั่ว และน้ำผึ้ง ชาดอกคำไทย
ความสำเร็จของการปฏิบัติแนวคิดเรื่องของอีสาน Gastronomy ที่สกลนครนี้ เราจะแปลงไปสู่การประยุกต์และปฏิบัติในพื้นที่อื่นๆของประเทศให้สำเร็จได้อย่างไร นี่คือความท้าทายของเรา และผมเชื่อว่าทีมงานจิตวิญญาณของคนทำงานร่วมกันในทุกๆด้านของโครงการอีสาน Gastronomy เราสามารถที่จะประยุกต์แนวคิดด้วยเครื่องมือที่เรามีในภูมิภาคต่างๆได้ และวันนั้นประเทศไทยก็จะเป็น Thailand Gastronomy ที่เป็นรูปธรรมที่แท้จริง Thailand Gastronomy Tourism ก็จะปรากฏขึ้นจริงเป็นรูปธรรมที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ทั้งประเทศ
การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอาหาร Thailand Gastronomy Tourism